ลดค่าไฟ 25,000 เพราะติดโซล่าเซลล์ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บริษัทมโหฬารที่ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ที่นี่นะคะมีจำหน่ายอาหารสินค้าเพื่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นของน้องหมาหรือว่าของน้องแมว สายพันธุ์เล็กสายพันธุ์ใหญ่ ที่นี่มีให้เลือกมากมาย ถูกใจคนรักน้องหมาน้องแมวสุดๆ เร็วๆนี้ใกล้จะเปิดให้บริการแล้วนะคะ เห็นพื้นที่สวยๆกว้างๆแบบนี้ต้องใช้ไฟฟ้ามากด้วยใช่ไหมล่ะ ใช่ค่ะ และนี่ก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนหนึ่งและจะมีเพิ่มมากกว่านี้อีกนะคะ ถ้าต้องใช้ไฟเยอะแยะแบบนี้งั้นค่าไฟก็พุ่งปี๊ดแน่เลยสิ เพราะแบบนี้บริษัทมโหฬารก็เลยเลือกติดโซล่าเซลล์กับ NK solar ที่ขนาด 40 กิโลวัตต์เป็นระบบ on grid นะคะ และคำนวณมาแล้วว่าขนาดติดตั้งเท่านี้จะช่วยลดค่าไฟกลางวันได้มากสุดถึง 25,000 บาท เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนอุปกรณ์ติดตั้งกันนะคะ อินเวอร์เตอร์ที่ใช้ติดตั้งจะเป็นแบรนด์ของหัวเว่ยรุ่น Sun 2036 KTLM3 ประสิทธิภาพการแปลงกระแสไฟสูงมากกว่า 98%เลยทำให้สูญเสียพลังงานแสงอาทิตย์ที่รับมาจากแผงโซลาร์เซลล์นั้นน้อยมากๆค่ะ และรับพลังงานมาแบบคุ้มค่าที่สุด การรับประกันอินเวอร์เตอร์เรารับประกันให้ถึง 10 ปีเลยค่ะ แผงโซลาร์ที่เราติดตั้งให้ลูกค้าทุกเคส เราใช้แผง Tier 1นะคะ ในวันนี้ติดตั้งไปทั้งหมด 64 แผง ใช้แผงของ JA Solar ขนาด 625 วัตต์ ตัวแผงรับประกันให้ถึง 30 ปี ประเภทแผงเป็นแบบ N-Type นะคะ ซึ่งปัจจุบันนิยมใช้กันมาก มีดีทั้งความทนทาน เสื่อมสภาพน้อย ทนต่ออุณหภูมิสูงได้ดี และในสภาวะที่มีแสงน้อย อย่างวันที่มีเมฆมากก็ยังผลิตไฟได้อยู่ค่ะ ติดโซลาร์เซลล์กับ NK Solar Group เราสำรวจหน้างาน ออกแบบการติดตั้งด้วยโปรแกรม SketchUp เพื่อให้เห็นภาพก่อนติดตั้งจริง คำนวณความเข้มของแสง ทิศทางการวางแผงและควบคุมงานติดตั้งด้วยวิศวกร ติดตั้งเสร็จไว เก็บงานเรียบร้อย อุปกรณ์ที่ใช้ต่างๆ ผ่านมาตรฐานการไฟฟ้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่อ IMC สายไฟและอื่นๆ เรื่องขออนุญาตกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เราก็ดำเนินการให้แบบเสร็จสรรพเลย แบบที่ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปทำเรื่องเองค่ะ ถ้าลูกค้าอยากดูกำลังการผลิตการทำงานของแผงโซลาร์เซลล์ก็จะดูได้ผ่าน Fusion Solar นะคะ ซึ่งเป็นแอปอัจฉริยะดูกำลังการผลิตของแผงได้แบบเรียลไทม์วิเคราะห์การใช้พลังงาน ควบคุมระบบจากระยะไกลได้ผ่านโทรศัพท์มือถือ ใช้งานได้ง่าย ซึ่งพี่วิศวกรจะเป็นคนสอนวิธีการใช้งานให้ลูกค้าค่ะ และขอขอบคุณลูกค้าจากบริษัทมโหฬารจังหวัดลพบุรีมากๆเลยนะคะ ที่เลือกติดตั้งกับเรา NK Solar Group และสำหรับท่านใดที่สนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์ทักเข้ามาพูดคุยกับเราก่อนได้นะคะ